ครับมื้อนี้พ่อใหญ่สรเซอร์เวย์กะ มาป่ามันล่ะครับนี่ครับแม่บ้านสองคน ไอ้น้องนุ่งเพิ่นกะติดภารกิจหอมกู้หอมอยู่บ้านเนาะครับ ก็เลยมากับแม่บ้านสองคนนี่ครับนี่ ไปครับขอป้าเบิ้งครับ สิหมานบ่หมานกะติดตามเบิ้งครับ หลังจากติดยามาใกล้เติมมาพอเขี้ยหนึ่งครับนี่ ติงหนึ่งลงไปนี่ครับนี่เห็นหัวแล้วครับนี่ หัวงามๆเลยครับนี่คือสิเป็นลุงสางเอาเหรอครับ ไปครับเดี๋ยวผมเอาก่อนครับ ครับในที่สุดก็ได้แล้วครับนี่นี่ นี่ครับนี่เห็นไหมแล้วครับนี่นี่ หัวใหญ่เลยครับนี่ ไปครับ มาฟอยแล้วครับนี่ หัวหนึงครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกันตีนะเดี๋ยว เพราะมันสิถือดามเสียมเขาด้วยนี่ครับนี่สิถือดามเสียมแม่บ้านด้วยนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่หัวมันครับนี่ นั่นนั่น
หัวน้อย
หัวหน่อยเนาะครับเนาะเออนี่ต้นนี้เพิ่นย้อนลงมา
ดินแกนแห้ง
เพิ่นย้อนลงมาครับนี่ ไปครับอีกหัวไม้อีกครับ ผมไม่ผมไม่ ไปครับ ครับก็ย่างออกจากหมองเก่าหันเนาะครับนี่ก็เลยมา หมองไม้เบิ้งกับแม่บ้านนี่ แม่บ้านก็เห็นแล้วล่ะนะ เห็นเครือหนึ่งอันแต่สิเป็นหัวมาเป็นหัวครับนี่
ต้อง เบิ่งกัน
เครือยางใหญ่เลยเด้อครับนี่นี่นี่ นี่
ถ้าเป็นหัวคือสิหัวใหญ่
นี่ครับนี่ครับเป็นหัวนี่บ่ได้ไปใส่มาหยังหรอกครับอยู่นี่เลยล่ะนี่ นี่นี่นี่ไอ้โคนเพิ่นครับนี่ น้ำหาตีงอยู่ ซักบ่
สักอยู่แต่ว่า
เออเออ
เป็นหัวบ่
แล้วบัดนี้ครับ ถอยมาอีกนิดนึงนี่ ไม่เห็น สองเครือเลยครับนี่ ที่ สามเครือพุ่นเลยไหมครับพุ่น ซ้ำนี่ก้อยเลยครับดิ นี่นี่นี่ครับนี่ เป็นพันๆเลยครับนี่ นี่ลงบ่มีหม่องบ่มีคนขุดเลยเลยครับนี่แต่ว่ามันสิเป็นหัวไห้บ่เท่านั้นแหละครับ สิเป็นมันเสลยบ่ ผมก็บ่ทันแน่ใจ แต่ไหนกะ สิขุดเบิ่งครับกับแม่บ้านนี่ละสองคนนี่แหละครับในป่านี่ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ซ่อนกันอยู่ครับนี่ นี่เด้อเบิ่งเด้อครับนี่ นี่ผมกำลังขุดลงไปอยู่นี่นี่ แม่นหมดเลยครับนี่แถวๆนี้ ที่เก่าเขาล่ะครับนี่ นี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ พี่น้องเห็นน้ำผมปะนี่ นี่ นี่ครับนี่เพิ่นซ่อนกันอยู่ครับนี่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 ครับนี่ นี่ครับนี่นั่นน่ะนั่นนั่นเป็นสีลงอยืงสี่ครับนี่นี่ครับนี่ นี่ครับสองหัวครับ นี่ครับนี่ นี่สองหัว นี่ครับนี่ นี่ครับนี่อ่ะ ครับ ถ้ามันอยู่นี่ ผมมาติดขุดซาวไปเลยคิดขุดมั่วไปเลยนะครับนี่ ก็เห็นติงมานี่อยู่ นี่ครับนี่ ใช่ปะ ใส่นอ เดี๋ยวนะ วายไม่เห็นซ้ำ ใส่นอวังหันนอพี่น้องเอ้ย
อืม
ใส่นอ
ตาย
เด็กกันเด้อ
เอ้
หืม
มันหาตัวละ สับสับ
เออ
คันผีสาวน่ะมันสาบ
พี่ครับพี่ติงเพิ่น พี่ วันนี้บริเวณนี้หลายแท้ครับนี่
ผีสาวนี่สับ
อืม เอานี่เนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอไม่เดี๋ยวผมสิถ่ายให้ไหมครับ นี่ครับนี่กำลังหมุนขุดอยู่นี่ครับนี่ โว้ ตายห่าเลย
เนี่ย
จักลงมาได้เลยครับนี่
ก็ใหม่
อืมหน่อยสิ มาจากไหนบุ ซับเลยครับนี่ มันอยู่ตื้นๆครับนี่ซับเลย โอ้ย ครับ มันบอกหัวเป็นอยู่ตื้นเนาะ ครับโอ้ แม่นหัวมันบ่ล่ะเฮ้ยแบบนี้ แม่นเลยบ่แม่นเนาะ
อืม
โอ้ย ผมมันข้างแข็งเลย
โอ้ยขาท้อ เคยจะเบิ่งเนี่ย เอาบ่ได้ มัน ท้อใหม่
นะครับหากุฏิก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่สองหัวนี่ครับนี่นี่ อีกหัวหนึ่งนี่หัวหนึ่งครับนี่ สองหัวครับนี่ เฮ้ยจะได้นอไทยได้นอสีได้นอบัด ครับเดี๋ยวผมเอาก่อนดีกว่าเดี๋ยว ขุดได้แล้วผมจะเอาให้เบิ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ออกมาแล้ว โอ้ย มันเป็นหัวใหญ่ครับนี่ หัวซ้ำอีหยังนี่น้อยๆนึงนี่ โอ้ย ว่าเป็นหัวใหญ่ นี่ครับ ครับนี่ สามหัวครับนี่มันอาจจะย้อนแสงเลยนะครับเด้อ เพราะมันมุมนี่มัน อันนี้นะครับนี่ มันย้อนแสงเนี่ย
หมวกบังไว้เตี่ย
นี่ครับนี่หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง นี่ครับนี่นี่ซ่อนกันอยู่นี่ครับนี่สองหัว
อืม
นี่ครับนี่ เออเอาเรื่องอยู่เด้อหัวใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับนี่ พุ่นพุ่น นึกว่าแต่มันเสลยได้ละครับเกือบครับถือเพื่อน ครับ ต้องเอาออกกว้างๆเลยเนาะคุณครับนั่นนั่นนั่น นี่ครับนี่นี่ แต่ผมก็ซับไปแล้วละนิ่งโอ้ยเนาะ จะได้เลยเนาะ โอ้หัวเพิ่นสิอยู่ตื่นนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับหัวหนึ่ง
งามตัว
แล้วก็อีกหัวหนึ่งครับนี่อยู่ข้างล่าง โอ้มันซ่อนกันอยู่ครับนี่พูดหัวที่สาม โอ้ต้องลงสางเลยบ่นี่ โอ้ถึงห่างไม่ซ้ำบานนี่ โอ้ครับนี่ นั่นขาดซ้ำ โอ้ นี่ครับนี่
โอ้คอยสิ
ให้ถึงหากไม้เนาะครับนี่มัน
เอาไงอืม
ถึงหากไม้ที่ล่ะ นี่ครับนี่หัวหนึ่งนี่ หัวมันซ่อนกันอยู่นี่ครับนี่ หัวสิบ่ใหญ่มันไหนหรอกครับนี่หัวนี่ โอ้ ครับนี่ โอ้ คือปติงเลยเนาะ โอ้นี่อ่ะขึ้นมาแล้วครับนี่นี่นี่ครับนี่ นี่ผมกำลังย่อนใหม่เนาะครับนี่ นี่ ครับนี่ นี่ครับ ไหนครับบัดนี้ต้อง ติดตามติงใหม่อีกครับ ครับหัวหนึ่งครับนี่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 ครับนี่ นี่พี่นี่ครับนี่หัวหนึ่งนี่นี่นี่ เอ้นอสิ พี่น้องเบิ่งเวลาขุดไงเอานอ
อันนี้สิจับให้
เป็นได้นอ มาเดี๋ยวก่อนเด้อครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นจับให้ก่อน อ่า
เหมือนขาต่อบ่
อ่าเบิ่ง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 จอเบิ่งจอ เบิ่งจอ อ่าเบิ่งจอนะ เห็นบ่อ่าตั้งนี้ดิเดี๋ยวจะไปบังทางนั้นนี่นี่เบิ่ง เบิ่งมาเบิ่งจอเออ เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
นี่
จับข่อยขุดเอง
โอ้เอาเจ้าก็ได้เอาโอ้ยแม่บ้านเนาะบ่เป็นเลย
อืม
อ่านั่นน่ะนั่นครับนั่นน่ะ นั่นนั่น หัวหน่อยเป็นหัวใหญ่บ่เนาะนี่นะ
ได้บ่น้อ เดี๋ยว
ทางนี้เนาะเนาะ
ออกกว้าง
ลอง ลองเออ เอาไงไงค่อยไงค่อย เออ เออ ค่อยๆอุ้ยหัวใหญ่เติบนี่บ่ติ้งเลย ค่อยๆ เออเออเออ นี่ล่ะ โอ้พุ่นพุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่นขึ้นมาแล้วครับนั่น
บ่ใหญ่ปานใดดอก
เออสำนีครับถือว่าใหญ่เติบไปละ เอาครับไปอีกติงไหม ครับอีกติงหนึ่งครับนี่ แม่บ้านกำลังนำไปอีกอยู่ นำไปเรื่อยๆ ครับนั่น สักลงบ่
นี่ดิ
โน้เห็นหัวละเห็นหัวครับ
แม่นบ่ล่ะ
มันหน่อยไงน้อยเนาะมันแม่นบ่บูล่ะ อันนี้ย้อนแสงซ้ำบาน เออแม่นอยู่ดอกแต่ว่าสิแม่นหัวหน่อยหรือหัวใหญ่ก็บ่ฮู้ ติงให้เพิ่นสักลงอยู่ โอ้ แม่นบ่ เดี๋ยวผมหาทำเลหม่องดีๆก่อน แม่นบ่ โอ้สิแม่นอยู่เห็นหัวแล้วครับนั่นน่ะ เห็นหัวละเห็นหัวละ
แม่นบ่ล่ะ นี่ขี้ดินอย่าว่าหัวมันเด้เรียน
แม่น หืม แม่นท่าละคันสักลงซั่น ทูนเห็นบ่นั่นหัวตัวนั่น เออนั่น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 แม่นตัวนั้น ก็สิได้ลงสร้างเอาแล้ว ก็สิน้อยใหญ่บ่บู้นั่น สมก็สิบ่อย่างใหญ่แต่ว่าหั่นบู้ ติ่งแน่นอยู่เด้ โอ้ลงสร้างเอา โอ้เจาะบาดาลเลยเด้อ โอ้หัวใหญ่เด้อนั่น หามาทางไหนน้อยเนาะ หาค้อนมาทางไหนน้อยเนาะ
อุ้ย
มาติ้งเลย มาติ้งเลย ไหนเบิ่งเบิ่ง นี่เบิ่ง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 ครับ นี่นะใส่
นี่เด้
มึงมึงมึงลาจะฝ่าเบิ่งเอาขวดดินขึ้นมึงก่อน
ดิน
เอ้ย
จะแก่นแน่
เออนี่ครับนี่นี่นี่หัวเพิ่นครับนี่
อืม
หัวใหญ่ได้ครับนี่บ่ติ้งเลยคุณลงหมดเลยก็เขย่าแล้วบ่ติ้งเลย
สิติง <laughs> ดินแก่น
นี่ก็แกนเนี่ยเนาะครับนี่ ติ้งบ่ เฮ็ดเดี๋ยวมันสิหักได้ยังงัดแห้งยังงัดแห้ง เริ่มติ้งแล้วนะเริ่มติ้งแล้วนะ อืม
หัวส่ำกัน เป็นหาบ
ก็หามาเนาะครับเนาะก็หัวบ่ใหญ่ดอก พอเบิ่งอยู่ครับนี่ รุ่นไข่ไก่รุ่นไข่เป็ดนั่นนะครับ
แดดโพด
ไปครับไปติ้งไหม
ติ่งดิหาไปนี่น่ะ
มาแล้วมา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 แม่บ้านมา มาเบิ่งหัวนี่ โอ้ยอลังการเลย
เพิ่นบ่มีหม้องลง
นี่นี่นี่ โอ้ยเอาเอาเอาขุดขุด โอ้ยหัว ใบหญ้าออกแน่ ใบหญ้าออกแน่นี่นี่ เออ เอาเร็ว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  บุ้ย โอ้ยไหม คักบ่พี่น้องมานี่คักบ่ คักแห้งมานี่ อือ ต้องใส่คำว่าอือเลย อุ้ย ให้ไล่เลยครับนี่ให้ไล่ของมือนี้เลยนี่ อุ่น อุ่น อือ นั่นครับนั่นนั่นมาเบิ้งเอามาเบิ้งบัดนี่ โอ้ย นี่ครับนี่นี่นี่ครับพี่น้อง
เอาอย่างงาม
ไปครับเนาะครับนี่ไปหาติ้งมาอีกครับ ครับพี่น้อง อีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว หัวแบบมโหฬารเลยครับนี่ หัวนี่หัวผมมโหฬารเลย
แม่นบ่ล่ะ
อุ้ย ผมว่าหัว ก้อนนั่นว่าสิ <coughs> ว่าสิหัวใหญ่แล้ว หัวนี่ยังใหญ่กว่าหัวนั่นอีกครับนี่ อุ้ย งานงานดีๆอุ้ยติงเพิ่นซ้ำนี่ก้อยนี่ครับนี่ ติงเพิ่นลงไหม อือตายตาย นี่เป็นซับทั้งที่ดอกกันจีนะ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ซับที่ดอก อุ้ย พลอยเมเลย ว่าตัวนั้นว่าให้ไล่แล้วบ่แม่นเฮ้ยนี่ จืดหัวนี่ หนาวเลยครับนี่หัวนั่น สิใหญ่บ่เนาะนี่เนาะสิยาวลงไปบ่เนาะเนาะหรือสิใหญ่แต่ยิงถึงบุ สิหัวสั่นๆมือทรงผมว่า โอ้บ่ติงครับบ่ติงบ่ติง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
สาธุ
นี่นี่นี่ครับนี่ นี่เห็นบ่
บังไว้ในเปียง
นี่นี่เห็นบ่ครับหัวหัวนี่ครับนี่ ติงคำนี่ก้อยนี่ครับนี่ เบิ่งว่านี่ก้อยใส่เบิ่งติงเพิ่นไหม
อุ้ย
อุ่น
เกือบซ้ำ
อุ่น อู้เอาเอาเอา
มันไกลไหม
มันบ่ย้อนแสงดอกว่าเป็นหยังบ่เป็นหยัง
นั่น
อุ้ยหักโอ้ย
ฮะ <laughs>
ตายตายเขาบอกว่าระวังระวังอยู่
ได้ว่าแต่สุดแล้ว
เออเพิ่นก็ว่าแต่ศูนย์เอาโทษ นี่นะครับนี่ นี่ เครือนี่ครับนี่ นี่นี่ เครือนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่โอ้ยมันเกิดสั่นๆนี่ดอกเนาะ
หาไปนะ
อืม
นี่ดิ
ไปครับ ครับขุดแล้วก็เครือนี่ก็ได้ซ้ำนี่ครับนี่ แม่นหัวดีหัวแตกหัวเละเมื่อตลอดมันถืองาไม้หากไม้แน่ครับนี่ โอ้ยเสียดายเด้ครับ ครับ วันนี้พ่อใหญ่สรเซอร์เวย์กับสิได้พาแม่บ้านกลับบ้านนะครับนี่ กตะเวนกับค่ำแล้วระยะทางกับใกล้เติบเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็ หมาอยู่ดอกครับเนี่ยมาสองผัวเมียเนาะนี่นี่ครับ นี่ครับ
คือมาปาดขวนออกดีๆเนี่ย
เออนี่เลย ครับนี่
หัวงามอยู่
หัวงามครับ
จับดีโพด
ค่ำแล้วเนาะครับบ้านนี่ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับสวัสดีครับ